ชินบีต้นสน ทำอะไร
อะไรเหรอคะ
วันนี้จะมาทำอะไร
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนี่เลยค่ะทำอาหารจากดินน้ำมัน
ทำอาหารจากดินน้ำมันดูสิ
ที่จริงมันต้องเป็นแป้งโดสิหนูชอบพูดคำว่าดินน้ำมัน นี่มันมีเส้นเลือกให้หลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมเล็กวงกลมใหญ่เส้นสี่เหลี่ยมเส้นแบบไหนก็หนูจะใช้เป็นเส้นรูปดาวค่ะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
เอ๋จะกินได้หรือเปล่าโอ้ยเฮ้ย
ว้าว มันคล้ายๆวิปครีมเลยค่ะ มันคล้ายๆวิปครีม มันคล้าย
ดูสิดูสิ โอ้ย
ว้าว
ว้าย
เส้นอุด้งมีเส้นเดียวในโลก
มันเป็นเส้นอะไรนะ
คล้ายๆเส้นวิปครีมก็ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ
อูด้งชามโต
ต้องทำความสะอาดด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะปนกันค่ะ
เพราะว่าไม่รอดแล้วล่ะไปแล้วไปแล้วไปสีเขียวออกมาแล้วสีเขียวมาแล้วครับนี่
อุ้ย ว้าวทำไมมันปนกันจังเลย
ก็ต้นสนนะครับไม่
ว้าว
ไม่เอาสีอื่นเลยผสมกันเลยโอ้โหมันเป็นกับ
ว้าว ว้า ว ว้าวเส้นไฮไลท์อ่ะ
ไออะไรนะ เส้นไฮไลท์แบบ
ว้าว
เหมือนกับ
ว้าว
ต้นกระบองเพชรยังไงไม่รู้อะ
ว้าว
<laughs> ใช่ไหมต้นสน
ต้องทำความสะอาดโอ้ยมันอยู่ตรงนี้อ่ะลืมทำความสะอาดเลยเดี๋ยวหนูจะเอา
เพราะว่ามัน
ที่ไม่ปน
แซเดอร์ยังไงครับนี่มันขนมนะ
โอ้สนจะปั้นเป็นวงแหวนคือเขามีแม่พิมพ์ตรงไหนสนก็จะทำแบบนอกแม่พิมพ์เลยนะ ต้องทำความสะอาดสีเขียวของสนด้วย
เนี่ยต้นสนชอบทำมั่ว
หนูเป็นคนทำความสะอาด <laughs> ต้นสนเป็นคนเล่น
แล้วแล้วเครื่องนี้มันทำอะไรได้บ้างนะชื่อจินบีมีที่อะไรนี่มีมีปิ้งย่างด้วยไหมนี่
เดี๋ยวหนูจะทำเส้นสปาเกตตี้ที่อร่อยที่สุดได้ให้ดู
ปิ้งย่าง
ทำอะไรกัน
เฮ้ยใครมาใครมา
นี่เลย ค่ะ
อะไรลูก
นี่
ทำได้ไหมทำได้ไหม ทำสปาเกตตี้
เล่นไม่เป็นเลย
ทำไม่ได้เหรอ นั่นไง วายวายวายสนวาย
อุ้ยมันคล้ายๆเส้นผมคนออกมาเลยอะ
มันออกมาเป็นสปาเกตตี้เลยเฮ้ยเหมือนมากเลยทุกคน
มีผักด้วยค่ะมีผักด้วย
นี่อย่าเอาสีปนกันนะ
หนูพยายามหลีกเลี่ยงการเอาปนสี
ว้าว สนให้น้องสนทำบ้างให้น้องสนทำบ้างสนเอาสีเอาสนเอาสีอะไร
เดี๋ยวหนูจะทำแฮมเบอร์เกอร์ให้
เอาสีอะไรเอาสีอะไรเอาใส่เยอะๆเอาใส่เยอะๆเอาใส่เยอะๆ
เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน
บีบบีบแรงๆบีบแรงๆอืด
เอา ว้าว ว้าว ว้าว
มันมีหลายมันมีหลายแบบที่จะให้มันออกมา
นี่ค่ะ มันมีเส้นแบบวงกลมด้วย แอบเปลี่ยนของน้องกันดีกว่า
เออเออลองให้น้องทำสิให้น้องทำแบบเส้นเส้นสิ
หนูจะเดี๋ยวหนูจะลองให้น้องเปลี่ยนเป็นตัวแบบกลมๆใหญ่ดูแกล้งน้องค่ะ
ระวังยุงกัด เดี๋ยวรู้สิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะ มันเดี๋ยวต้องทำความสะอาดสีก่อน
สนให้ใส่ใส่ตรงนี้สนใส่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนรอรอ ใจเย็นๆมาเดี๋ยวใส่ให้เอาสี
อ้ายใส่ผิดที่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่น้องสนน้องสนไม่ใช่ตรงนั้น
เอ้ยถีบแขนคนทำไม
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่น้องสนใส่ผิดเอามาใส่รูนี้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ครับ
ใส่ ไม่ใช่ มันไม่มาตรงนี้ส่วนต้องใส่เอาใส่ตรงนี้
เอาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้โอเคเอาใส่อีกใส่อีกเยอะๆนี่เอาสีเยอะๆ
ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ โอ๊ยได้แค่วงกลมเดียวเอง เอาสีเขียวใส่อีก
เอาใส่เยอะๆอันนี้ใส่เยอะๆใส่เยอะๆใส่เยอะๆอ่ะ
เขียวอีก ใส่สีเขียวอีก
เยอะๆโอเค
ว้าย โอเค
อ่ะเอาทีนี้อ่ะ
อาจารย์มาลอง อาจารย์มาลอง
อ่ะอาจารย์ลองอาจารย์ใส่น้องสนบีบบีบแรงๆว้าว อะไรจะดีใจขนาดเอาเอาเอาเป็นเส้นๆให้น้องสิน้องจะได้ดีใจเอาเป็นเส้นให้มันเหมือนสปาเกตตี้อะลูกอันนี้นี่นี่นี่ให้น้องเลย
เดี๋ยวต้องถอดออกก่อนค่ะ
อ่าน้องจะได้ตกใจเลยดูดูนะทุกคนมาดูน้องสนดีใจนะอันนี้ถอดออกเอานี้เอานี้
อันนี้เป็นของอาฟี โอ้ยจะเหยียบมีดจะเหยียบมีดโอ้ย
เป็น เอาออกยังไงเออ
ต้นสนเอามาครับมาครับ
พี่บีเออพี่บีเอาใส่ยังไงอย่างนี้เหรอ
ใส่ผ่านรูผ่าน
เอออ่ะน้องสนน้องสนเอาใหม่เอาใส่ใหม่
ใส่มาไหน
อ่าโอเคเอาใส่อีกเอาใส่อีกเอาใส่อีกเอาใส่เยอะๆแล้วน้องสนก็บีบแรงๆนะบีบแรงๆอ่ะน้องสนบีบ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 ใส่ตรงนี้ลูกเอาใส่ตรงนี้เออ
ส่วนไม่จดไม่โจไม่จำ
ไม่จดไม่จำเลยนะอ่ะพอแล้วพอแล้วอ่ะทำนะทำนะ
เลย
ว้าว
โอ้
ว้าว
เอามีดมาตัดด้วย โอ๊ย
โอ
ใส่เลยเอามีดตัดด้วย
้ยเต็ตตี้เต็ตตี้
เดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนค่ะ
น่ากินทำผักนะน้องสนทำผัก โอ้โหน้องสนอร่อยน้องสนบอกน้องสนก็ทำผักอันนี้ก็ทำผักผักทำผัก
คือสีนี้ไม่ อันนี้เป็นคอลโลฟอย ทำผักทำผักนี่ผักเอามะเขือเทศ อันนี้กระเทศค่ะ
อื ม
โอ้ติดเต็มเลยค่ะทุกคน
น่ากินจังเลยเขือเทศ
ทุกคนติดเต็มเลยดูสิ
ไม่เขียงไม่เขียง
ไม่มีเขียง
นี่ไงเขียง หั่นเลย
อุ้ยเหลือสีอันนี้อีกตั้งเยอะแน่คือต้นสนใช้นิดเดียว
พ่อค้าพ่อค้าขอกินตาปลาเจตตี้หน่อย
หั่นผักก่อน
เดี๋ยวหั่นผักก่อน
เดี๋ยวจะกินไม่ลง
โอ้โหตัวเองไม่กินผักอ่ะใส่ผักให้คนอื่น อันนี้อันนี้อันนี้มะเขือเทศอ่ะขอตัวไปทำทำเจตตี้ก่อนบ๊ายบาย ไม่เอาไม่บ๊ายบายอู้ยไม่บ๊ายบายจะดูจะดูกี่วัน
เดี๋ยวทุกคน
อ่า
เดี๋ยวดูนะคะ
อ่ะอ่ะบ๊ายบายผู้ชมบ๊ายบายผู้ชมแล้วหนูก็เล่นกันไป
เดี๋ยวดูจะบอก เส้นอันนี้มันสวยมาก
อ่ะพี่บีบ๊ายบาย